New Pajero Sport โฉมปี สองพันสิบห้า ครับ รุ่น All New ตัวแรกครับ เข้ามาด้วยอาการระบบปัดน้ำฝนออโต้ไม่ทำงานนะครับ คันนี้ได้สอบถามเจ้าของรถนะครับ ก็คือได้เปลี่ยนกระจกมา สองสาม ครั้งแล้ว เดี๋ยวมาดูอาการเบื้องต้นกันนะครับ โฉมนี้จะมีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ อันนี้ก้านอยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ ดันลงหนึ่งครั้งเป็นตำแหน่งออโต้ครับ อันนี้มันจะไม่ทำงานเลย ตอนกระจกเปียกก็ไม่ทำนะครับสาเหตุของการที่ระบบปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ไม่ปัดเลยนะครับ ถึงแม้กระจกจะเปียกนะครับ อันนี้จะตรงข้ามกับกรณีที่ปัดตลอดนะครับ ปัดตลอดเนี่ยก็คือการเซ็นเซอร์เสียครับ อันนี้คือเปิดออโต้แล้วกระจกจะเปียกแค่ไหนก็ไม่ปัด คือการถอดและติดตั้งตัวแผ่นยึดเซ็นเซอร์นะครับ หลายๆรอบ แล้วมีอากาศอยู่ระหว่างแผ่นกระจกครับ ก็ทำให้การตรวจจับนั้นเพี้ยนไปครับจะเห็นว่าเกิดมีลายที่กระจกนะครับ ตรงนี้จากการที่ถอดแกะนะครับ ถอดแกะหลายรอบแล้วไม่ได้ทำความสะอาดให้ ให้แบบสะอาดจนใสนะครับ ลายนี้จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์ครับทำงานผิดเพี้ยนไปครับ ตอนนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะติดแผ่นยึดเซ็นเซอร์กลับเข้าไปเป็นของใหม่ครับ ชิ้นนี้คือแผ่นยึดเซ็นเซอร์นะครับ ที่จะติดกับกระจกแผ่นใหม่แผ่นยึดเซ็นเซอร์แผ่นใหม่ที่ติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ในคลิปจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะต้องใสนะครับ แสงทะลุผ่านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติครับตอนนี้เปลี่ยนแผ่นยึดเซ็นเซอร์แผ่นใหม่นะครับ แล้วใส่เซ็นเซอร์ตัวเดิมกลับเข้าไปนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ครับ ก็ด้วยอายุเนี่ยน่าจะยังไม่เสีย จึงใส่ตัวเดิมกลับเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมา test กันครับระบบปัดน้ำฝนออโต้กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ ตอนนี้อีกหนึ่งอาการในคันนี้นะครับ ที่จะแก้ไขก็คือตัวช่องจุดบุหรี่นะครับ เบ้าจ่ายไฟตัวนี้เสียนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของตรงรุ่นไปครับ เปลี่ยนตัวเบ้าจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เคสนี้ก็คือฟิวส์ขาดด้วย ได้ทำการเปลี่ยนฟิวส์ไปด้วยครับ